ธรรมเนียมปฏิบัติของชาวล้านนาเมื่อจะมีการถวายเครื่องไทยธรรมไทยทานกัปปิยภัณฑ์พระสงฆ์เสนาสนะต่างๆของข่วงแก้วอารามก็จะมีพิธีสูมาครัวตานโดยการที่จะได้นำน้ำอบขมิ้นส้มป่อยประพรมบริวารเสนาสนะของวัตถุทานให้เป็นของที่บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีมลทินและจะได้โอกาสเวนตานกล่าวคำถวายเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นเราจะได้สูมาครัวตานอย่าก่อนเนอ สา ธุสาธุอาหังวันตามิสัมปะวันทุตานังสัพพังโทสังฆมะทะเมพันเต สาธุสาธุโอกาสะคาแต่สัพพะเยื่องเครื่องขัวกินและขัวตานตั้งหลายนานาตั้งมวลฝูงนี้ในตานาตีใด เป็นปีเป็นต้องเจ้าบ้านใดปากันห่างดังดาลัวกินและขัวตาน บางเถื่อก็ได้ปากันลักกินก่อนได้ซ่อนกินลุนบางเถื่อก็เป็นอันสุดยันยุงบางเถื่อตีนสินตีนเสือไปถูกไปฟาดใส่ก็มีบางเถื่อไปกาดไปลีไปซื้อกับเขากับป่าเขาตรง ขนมจะมาถวายพระสงฆ์องค์จีลูกพุทธาปุตตีหลานพ่อวิแม่ปาได้ไปเกิดอยู่สองนา ให้กินบางเถื่อก็ได้เอาเขาเอาดินไปถูกไปย่ำได้เอาของกินของตานไปไว้ที่ต่ำๆพาพาย ผู้ข้าก็กลัวเป็นบาปติดเนื้อติดตัวไปมาลุ้นปุลาบัดนี้นะนานา ผู้ข้าทั้งหลายบ่ได้เนินจ้าจึงได้ปากันตกกันแต่งได้แบ่งพร่ำร้องน้อมมายังนั่งสู่การโทตากาเพื่อจักได้ขอสู้มาคาราวะขอขอคือเครื่องวิเศษจ้านาเจ้า คนฮือหายขอฮือกลับกลายเป็นอโหสิกรรมก็คืออย่าได้เป็นนิวรธรรมกรรมอันแก่กาขอฮือได้ นำตั้งไปสู่เมืองฟ้ามีพระนิพพานแก่สัตว์ผู้ข้าตั้งหลายจูผู้จูคนจูน้อยจูใหญ่ยิ่งใจ นั่นจุกจะมีเตียงแต่ดีหลีโดยดังผู้ข้าจักขอ สุมาขาทวะเป็นมัคคาทาภาษาบาลีวัสาตุโอกาสะอาหังวันตะมัสสิรสาอิเม สเปตยะธัมมังปาริสุทังสุจโยวิวัตกานิปานาปัจจโยโหนตุ โน เจ้าหน้าที่ได้นำน้ำขมิ้นส้มป่อยน้ำอบน้ำหอมประพรมพระวิหาร เสนาสนะกัปปิยภัณฑ์นะครับที่เจ้าภาพได้ร่วมกันสร้าง ไม่ให้ได้มีมลทินเป็นของที่บริสุทธิ์ผุดผ่องลำดับต่อไปจะได้โอกาสเวนตานแสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตาตานไส้ตานแตนคือกับเหล่าบรรพชนที่มีคุณูปการต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และชุมชนตำบลท้องถิ่นในข่วงแก้วอารามแห่งนี้นะครับ สาธุสาธุสามันตาจากกาวาเลสุอิตากัจจันตุเทวตาโยกันตังปุญญังโน อนุโมตันตุการหา นะตุ ภา ละมุตา มัง โพน โตฟังละฟังลาพระมวาดวิมานมวลขอเจิญจวนตั้งเทปาและเทปิน ตนองค์อินกินสองสวรรค์มาอาพรหมโลกโลกาจืนจมบานถึงเต้าสีตนอันอยู่งัสสะยังเจ็ดเหลี่ยมเล่มเขายุกันทอน อันจากตนไร้แก่หมู่กลุ่มกะวอนตั้งกลุ่มพันกันทะปักบูไอส่วนสัมปังคุณนางน้ำบูกาเกียกับตังขอนาเจิญจวนแม่นางน้องลาภูมินา มาก่อนชื่อว่านางแก้วนางนา ไทย แม่น้องทอง รณี ที่สาลาวังเวงแห่งกองสองสวรรค์จันฟ้า ตีช่อกามาดึงเต้าอาดองค์การตั้งอามานุสการในหนังสือหมายมาแจ้งโจมจองตั้งเตปา มาเหสักตังอารักเต้าตังปองบุญญาพิสันจักไข่ของผู้ข้าขออันเจิญงามมาอย่าได้ขาดอย่าได้ร่าร่างกับตังขออันเจิญเตวบุตรเทวดาเจ้าจุตนตนหนองาโอ มา ปตาอนุโมทนาถึงวาระกิยาไตยาตานของผู้ข้า นั่นจุกจักมีเตียงแต่ดีดีโยสันนิสีโนวะระโพธิมูเร มารังสะเสนังสุจิตังมาอันติวิจโยสัมโพธิมาคัจฉิอนันตัญญาโน โลกุตตะโมตังปนมา มะพุทธังตังปนมามะธัมมังตังปนมามะสังฆังสา สา ตุสาธุโอกาสาคาเดวะพระองค์ สารีสัมปัญญูพระพุทธเจ้าเก้าเงาแห่งมูลศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายผู้ฟังตานไว้ ใจใจเป็นตีเข้าใกล้แห่งเนรปานดับทุกข์ในโลกวัฏสงสารเป็นอุตตมะจาดีหลีอัจจนัย วันนี้นานานาก็เป็นวันดีเป็นวันอาทิตย์ที่สองหกเดือนหกเหนือปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบหกโดยผู้ข้าตั้งหลายได้มากันมาเพื่อจะได้ตานต่อจากวิหารณข่วงแก้วอารามสำนักสงฆ์ชัยมังคลานีมหาผู้ข้าจะขอโอกาสเวนตานเป็นดังคำภาษาบาลีวาสา ตุสาธุมะยังพันเตตยวัตถุตานังวิหารนาวะอาคาปาริคาระวัตถุเสนาสนานิจาตุติทัสสะอานาคาราคัตตัสสะวารัญจยะอิมัสสมิอาวเสนิยาเทมะพุทธธรรมะปะมุขัสสะภิกขุสังฆัสสะตุติยัมปิตติยัมปิสัจกัจจังเตมะอิตังโนสัมปะตานังอาภิสังอาสาตาลานังโรกิยะโรกุตาละสัมปตินัจจะนิพพานาปัจจโยโหนตุ โน กราบนมัสการพระมหาเถรา นุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ด้วยความเคารพอย่างสูง คณะศรัทธาสาธุชนมหาอุบาสก อุบาสิกา โดยประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเสริมงาม ท่านนายอำเภอชาวทวีพัฒน์ดนัยนันท์ และมหาอุบาสกอุบาสิกาผู้มาร่วมในงาน ถวาย วิหารทานบารมีณสำนักสงฆ์ชัยมังคลาราม บ้านกลางตำบลเสริมกลางอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางซึ่งในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก เดือนหกเหนือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิหารทานบารมีได้ก่อร่างสร้างมาเป็นระยะเวลาหกปีนะครับจนแล้วเสร็จ คณะกรรมการทั้งเก้าฝ่ายได้มีฉันทามติเห็นพ้องต้องกัน ให้จัดงานสมโภชปอยหลวง ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับเดือนเหนือ เดือนหกของล้านนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม